ทำเอาหลายคนแห่เป็นห่วงและสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หลังจากที่นักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างบิ๊กทองภูมิที่ก่อนหน้านี้นะคะ มีความสนิทสนมกับกานต์ วิภากรภรรยานักร้องชื่อดังของเสกโลโซเป็นพิเศษ ซึ่งก็มีการเผยนะคะว่าดูแลกันแล้วก็ทำงานในบริษัทของพี่เสกเนี่ยแหละ แต่จู่ๆค่ะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เมื่อหนุ่มบิ๊กเนี่ยประกาศลงโซเชียลขอยุติบทบาทร่วมทำงานกับบริษัท ซึ่งมีพี่กานต์เนี่ยเป็นผู้บริหารค่าย โดยก็ได้มีการชี้แจงผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ เผยว่าข้าพเจ้าบิ๊กทองภูมิ ขออนุญาตใช้พื้นที่ส่วนตัวนี้ ชี้แจงข้อมูลในกรณีต่างๆ ที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ 1. ขอยุติบทบาทการทำงานร่วมกับ Luster Entertainment เนื่องจากสาเหตุทางด้านจิตใจและร่างกายตอนนี้ที่ยังไม่พร้อมในการทำงาน แต่ผมยังเคารพรักพี่เสกและทางค่ายอยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ที่ผมร่วมงานกับทางค่ายในฐานะศิลปินนั้น ผมไม่ได้มีการเซ็นสัญญาใดๆกับทางบริษัทตั้งแต่แรกจนถึงปัจจุบัน แต่เป็นการทำงานร่วมกันในแต่ละครั้ง ซึ่งทางบริษัทจะเป็นผู้ว่าจ้างมอบหมายงานมาให้แล้วจบเป็นรายครั้งไป 3. เนื่องจากด้วยตอนนี้มีเหตุการณ์ต่างๆ ที่ทำให้ผมรู้สึกหวาดระแวง และรู้สึกไม่ปลอดภัย จากการที่มีบุคคลอื่นกระทำการเลื่อยกุญแจบ้านผม และกระทำการต่างๆ ที่เป็นการรุกล้ำพื้นที่ส่วนตัว จนเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถพักอาศัยในบ้านของตัวเองได้ ผมคำนึงถึงความปลอดภัยของตัวผมเองมากๆครับ 4 ก็คือขออนุญาตชี้แจงเพียงเท่านี้ และขออนุญาตไม่ตอบคำถามใดๆเพิ่มเติมอีกแล้วครับ ผมหวังว่าทุกๆคนจะเข้าใจผมนะครับ ขอขอบคุณสำหรับทุกๆโอกาสในชีวิตของผมที่เข้ามา และยังยินดีเสมอที่จะรับงานในสิ่งที่ความสามารถผมทำให้ทุกๆคนได้ โดยหลังจากที่หนุ่มบิ๊กได้มีการเผยแพร่โพสต์นี้ของตัวเองออกไปแล้วเนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตและบรรดาแฟนคลับค่ะ เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างถล่มทลาย จนทำให้เจ้าตัวนะคะตั้งค่า IG เป็น private หรือว่าบัญชีส่วนตัวนะคะทำให้หลายๆคนที่ไม่ได้ติดตามบัญชีของหนุ่มบิ๊กเนี่ยไม่สามารถเห็นโพสต์ หรือว่าแสดงความคิดเห็นในโซเชียลของเจ้าตัวได้ค่ะ ไม่ใช่แค่ใน IG นะคะ เพราะทาง TikTok เองก็เหมือนกันโดยก็มีหลายๆคนค่ะเข้าไปพูดถึงเรื่องนี้ผ่านทางโซเชียลกันอย่างมากมายนะคะ ขณะที่ทางด้านของกานต์ วิภากรเอง ก็ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความดราม่าตัดพ้อพร้อมกับติดแฮชแท็กลูกลิงกำพร้าพ่อ ก่อนที่เจ้าตัวจะโพสต์คลิปร้องไห้อย่างหนัก พูดถึงอาการป่วยจิตเวชของตนค่ะ แล้วก็ยังมีการแท็กชื่อของหนุ่มบิ๊กทองภูมิในโพสต์ดังกล่าวด้วยค่ะ โดยโพสต์หนึ่งนะคะ เจ้าตัวเผยว่าไม่มีอะไรนะคะไม่ต้องตกใจ นี่คืออาการของโรคกำเริบ เมื่อกำเริบจะไม่มีสัญญาณบอก มันแสนจะทรมาน บางทีก็อาละวาดบ้านแตก ทุกคนวุ่นวายไปหมด บางทีก็ร้องไห้ซึมเศร้าอย่างหนัก ทุกคนคงเบื่อเอือมระอาเต็มทน แต่เราไม่ได้อยากให้ทุกคนเอือมระอา เราไม่ได้อยากเป็น มันเป็นอาการของโรค มันทรมานมาก ไม่รู้จะทนอยู่ได้อีกนานสักเท่าไหร่จำไว้นะคะ ถ้าใครมีญาติเป็นโรคจิตเวชเหล่านี้ต้องศึกษาอาการต่างๆที่เกิดขึ้นและวิธีการรักษาเบื้องต้น เมื่อโรคกำเริบเนี่ยได้โปรดอย่ารำคาญเขา อย่าเบื่ออย่าด่าว่าเขา ที่สำคัญอย่าทิ้งเขา เพราะเขาจะกลัวทุกอย่าง นั่นคือเส้นบางๆระหว่างความเป็นความตาย เขาต้องการคนอยู่ข้างๆไกลๆ เพราะหัวใจเขามีแต่กลัว กลัวว่าคุณจะทิ้งเขาไปนั่นเองค่ะเขาไม่สามารถอยู่ตัวคนเดียวได้ ไม่สามารถที่จะหลับคนเดียวได้ เขากลัว และเมื่อคุณเปลี่ยนไป เขาก็ไม่อาจทำใจได้ ขอบคุณสำหรับกำลังใจและความอดทนในการดูแลเราที่ผ่านมา เธอคงเหนื่อยล้าเต็มทน เธอพักเถอะปล่อยเราไปเหอะ เราจะพยายามอดทนนอกจากนี้ค่ะก็ยังได้มีการแชร์ข่าวที่บิ๊กทองภูมิเนี่ยได้โพสต์ลงไปนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ชี้แจงว่าสาเหตุเนี่ยเมื่อวันที่ 31 มกราคมจนถึงปัจจุบัน ในสิ่งที่คนคนหนึงบอกว่ารักหวังดีและดูแลเราดูแลครอบครัวเสกโลโซ ด้วยความจริงใจจากใจ อยากให้ทุกคนเห็นว่าครอบครัวเราไม่ใช่แบบในโซเชียล แค่ต้องการปกป้องตัวเองและครอบครัวที่เรารักเท่านั้น ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยเหมือนที่เขาพูดแถลงข่าวอะค่ะ เขาบอกว่าเราจริงๆแค่เด็กน้อยไร้เดียงสาบริสุทธิ์ไม่มีอะไรเลย เขาพูดกระทั่งเราควรหยุดทำงานไม่ควรอยู่ที่นี่ โดยก็ได้มีการชี้แจงด้วยนะคะว่าปัญหาทั้งหมดเนี่ยเกิดจากอะไร บอกว่าขอความยุติธรรมคืนให้บ้าง และขอความจริงเรื่องเขาเทงานกองถ่าย ซึ่งมาจากตัวเราเองเล่าให้ฟัง และในข่าวว่าไม่ใช่แค่กองเดียว ประมาณ 3-4 กองที่ไม่ได้เป็นข่าวนอกจากนี้เนี่ยก็ยังบอกอีกว่าใครที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเขา ไม่เคยสืบจริงๆนะคะ รบกวนทัก inbox มาอธิบาย หรือบอกให้เรารู้บ้าง เขาให้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะในช่วงเวลา 3 เดือนที่อยู่ด้วยกันมา นั่นคือบุญคุณที่เขามีต่อเรา ไม่อยากทำร้ายเขา แต่เขากลับทำร้ายเราและครอบครัว เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องตอบโต้และปกป้องตัวเองทุกอย่างที่เกิดขึ้นเราไม่เคยเป็นคนก่อไม่เคยเป็นคนเริ่ม ถ้าใครอยากด่าก็ด่า ถ้าใครเข้าใจก็จะรู้ว่าสาหัสมาก โดยยังได้มีการชี้แจงอีกโพสต์หนึ่งนะคะ ที่บอกว่าเรื่องการไปตัดกุญแจในครั้งนั้นเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้ว เพราะทางบิ๊กได้ทำคลิปออกมาบอกทุกคนเมื่อประมาณวันที่ 24 ธันวาคมปีที่แล้ว ทางเพจอีจันก็ลง เนื่องจากความผิดของเขาคือเรื่องเดิมสนุกคึกขนองปาก เขาก็ทำคลิปสนุกสนานของเขา ไม่เห็นจะมีความกลัวตรงไหนที่เราไปตัด และเขามาพูดแบบนี้เนี่ยเท่ากับเป็นการหมิ่นประมาทโดยโฆษณาอันนี้จะมีการให้ทนายเป็นคนตัดสินว่าจะฟ้องในข้อหาอะไรดี ซึ่งก็มีอีกเรื่องนะคะที่ศิลปินต้องปฏิบัติตามระเบียบ ถ้าขาดคุณสมบัติบริษัทมีสิทธิ์ยกเลิกสัญญาทันที ซึ่งก็มีชาวเน็ตและก็แฟนคลับนะคะ แห่เข้ามาส่งกำลังใจให้กับเจ้าตัวกันอย่างมากมายค่ะ เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะ จะเป็นยังไงต่อไป เดี๋ยวเราก็ต้องมารอติดตามไปพร้อมกันค่ะ เชื่อว่าจะมีการอัปเดตให้ทุกๆคนได้ทราบกันอย่างแน่นอน